อันนี้คืออะไรสาหร่ายเหรอ
แต่มันดูน่ากลัวนะเหมือนจากสุรินทร์มาแล้วคืนตื่นตั้งแต่ตีสองมาถึงนี่ <laughs> บ่ายโมงสิบสองชั่วโมงพอดี เฮ้อ แล้วเขาก็จากไป ลาก่อย
เฮ้ยไปข้างๆไปข้างๆ
ไหลโคตรแรงเลยความแรงดูความแรงของน้ำ แรงมากน้ำ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องชีวิตติดเดินทาง Passion Journey นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณตีสามห้าสิบห้านะครับ ตอนนี้เวลาตีห้านะครับ เราก็มาถึงปตทนางรอง จุดแวะรับ จุดที่หนึ่งนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ปตทสี่คิ้วแล้ว แล้ววันนี้เราจะไปไหนกัน
ครับ เราจะไปสักแห่งทางฝั่งตะวันตก
ที่ที่อะไรนะล่องแพป่ะ
กาญจนบุรีครับ
ตอนนี้น่าจะมากันครบหมดแล้วนะเนี่ย
ครับ
ลบไปลบมา
อากาศตอนนี้เป็นยังไงครับ
อากาศตอนนี้ก็ดูอุณหภูมิแล้ว
บอกเพื่อนๆหน่อยฮะ
ในความรู้สึกนะ
ตอนนี้เรามาออกทริปน้ำมันแพงนะฮะ
เออประมาณโลละสองบาทป่ะแต่ตอนนี้มันประมาณยี่สิบหกองศานะ
โอเค ไปเดี๋ยวเตรียมตัว
ก็แอบร้อน
ตอนนี้เรามาแวะที่ปตท กว่าจะมาถูกเราหลงทางกันมานะฮะ ตอนนี้เรามาถึงที่ไหนกันแล้วครับ
อ่ากาญจนบุรีค่ะ
อืม
อันนี้อันนี้เราจะไปทานข้าวกัน
อ๋อข้าวเที่ยง
ที่อะไรนะ
นี่คือว่ามาเมื่อกี้พังทีละอย่าง ที่จับแก้วตัวชาร์จ อืม
แปลว่าจะได้โชคได้รับก้อนใหญ่แน่นอน
ใช่ ดีตอนมันหลุดไม่กระเด็นไปโดนใคร นี่ฮะ มาถึงข้างในแล้ว อันนี้ที่นี่ที่ไหนครับ
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
น่าน เห็นไหม
มียังมีรถไฟวิ่งอยู่ไหม
มีค่ะ
รอบกี่โมง
เอามีรถไฟด้วยเหรอ นี่ตรงนู้นนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำแควอยู่ตรงนู้น สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่
กาญจนบุรี
สะพานแม่น้ำแคว ซึ่งเคยมาตั้งแต่สมัยตอนเด็กแล้วครับ อากาศตอนนี้ค่อนข้างหนาวนะฮะ
หนาวสุดๆเลยประมาณสามสิบสี่องศา
ครับผม โอเคครับ เราจะพาไปดูกัน ส่วนประวัติความเป็นมาไปหาอ่านกันเองนะครับ มันน่าจะมีเยอะแยะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ถ้าช่วงนี้มาเที่ยวได้นะฮะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เริ่มเข้ามาแล้ว
น้ำน้ำก็
<coughs> ตอนนี้น้ำเยอะมากและน้ำไหลค่อนข้างแรงนะครับ
คือเมื่อกี้เราไปกินอาหารตรงนี้ นี่ เมื่อกี้เราไปนั่งกินอาหาร
เมื่อกี้เรากินอาหารตรงนู้น ตรงแพ อันนี้เราพบนักท่องเที่ยวต่างชาติฮะ นี่มาจากเปรู
ครับผมหลายๆรูครับ
<laughs> เขาบอกว่ารถไฟยังวิ่งอยู่ มันจะมีสถานีให้ขึ้น เขาบอกวิ่งผ่านทางนี้ด้วย จริงดิ อากาศก็โชคดีนะ วันนี้ที่แดดมันไม่ค่อยแรงนะฮะ มาเดินก็คือมันจะมีแดดอ่อนๆอยู่ นะครับ จากสุรินทร์มาแล้วคือคืนตื่นตั้งแต่ตีสอง มาถึงนี่ <laughs> บ่ายโมง สิบสองชั่วโมงพอดี นะครับ ขอนะครับ excuse me excuse me excuse me oh sorry อันนี้เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาด้วยกันนะฮะ Where you from สเดยเหรอ ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนแผนนะครับ จากเดิมที่ว่าเราจะไปน้ำตกไทรโยคน้อยนะฮะ วันนี้ตอนนี้เราจะไปที่ที่พักเลยที่วังนกแก้วพาร์ครีสอร์ทนะครับ มันจะมีแพ แพเปียกแพของที่รีสอร์ทจัดให้นะครับ ก็คงต้องไปไปพักผ่อนแหละครับนี่มันเดินทางมาเยอะแล้วคนนอนน้อยมากไงถ้าวันนี้เดินทางเยอะมันน่าจะเหนื่อยเกินไปแล้ว
นี้เรามาถึง วังนกแก้วปาร์ควิว นี่ที่พักวันนี้ คือที่ที่นี่มันดีไงเอาอะไรหน่อยพูดคร่าวๆสิ
ที่นี่ครับข้อดีของที่นี่คือที่พักไกลมากครับ
Okay.
รถจอดตรงนี้แล้วก็ต้องแบกของประมาณโลนึงอะ
แล้วข้อเสียล่ะ
ข้อเสียก็ติดน้ำครับ
อ๋อที่มันนี้ฮะน้ำอยู่หน้าห้องเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เอออันนี้เป็นข้อเสีย
ติดน้ำ เดี๋ยวยุงเยอะเอ้ยมีมีที่นี่น้ำจะเป็นน้ำไหลนะฮะ
เออ ไหลไปไหน
จะ ไหลไปไหนไม่รู้สักที่แต่ว่ามันทำให้
Okay.
อ๋อ
น้ำมันไม่มียุง
อ่ะเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนค่ะนี่เราได้กุญแจห้องมาแล้ว
นี่ครับ
ห้าหกลงมาด้านล่างเลี้ยวขวานะครับ
อากาศตอนนี้ประมาณสามสิบเอ็ดองศาแต่ว่ามันร้อนอบอ่ะมันฝนจะตกอ่ะใครจะมาพักที่นี่ก็คืออย่างที่บอกแหละก็ก็ต้องเดินแต่แค่ถ้า
ต้องเตรียมเดินมา
โอเคบรรยากาศอะไรเงี้ยพอเดินลงมาเสร็จมันก็จะมีบันไดลงต่ออีกเพื่อเชื่อมไปที่ห้องเขาเรียกนะห้องพักแพนะคะอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับสะพานโบราณนิดนึงค่ะแต่ว่าก็แข็งแรงนะคะคิดว่าเขาน่าจะเพิ่งสร้างไม่นานแต่ก็ต้องเดินระวังหน่อยนะคะ
น้ำเป็นแบบน้ำไหลนะ
เพราะ เพราะว่า <laughs> มันเดินลำบากมันมีไอเนี้ยเสร็จพอเดินลงมาตรงนี้ปุ๊บอ่ะทีนี้ก็จะเป็นสะพานเชื่อมไปแต่ละห้องละก็แสดงว่าเราต้องเดินผ่านหน้าห้องคนอื่นเหมือนกันอันนี้อันนี้เป็นห้องพักว่างอยู่นะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปรีวิวห้องต่อนะคะนี่หน้าห้องก็จะมีเปลมีเปลให้นอนเล่นนี่อืม
เข้าถูกห้องเนี่ยน่าจะถูก
ไม่ไม่เอาแบบนี้
เนี่ยฮะ สองสามเฮ้อ แล้วเขาก็จากไป ลาก่อย อันนี้ครับ บายบาย
เร็ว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 ไปอย่าช้าลงมา อ่ะ
โคตรแรงบอกเลยนะทีมชาติยังไงโอ้โห โอ้ยเสียวเว้ย ต้องห่างๆนี่ มันแรงจริงๆอันนี้เขามีเครื่องทำน้ำอยู่ข้างใต้ใช่ไหมฮะ มันแรงอย่างนี้
เขาตีน้ำให้อยู่
โอเคครับหลังจากการได้ฝึกซ้อมมาหนึ่งรอบครับเราก็จะไปลองแพเปียกของจริงนะครับ โดยตอนนี้ค้นพบวิธีแล้วก็คือมัดมัดเชือกไว้กับแว่นนะครับ เพื่อมันหลุด อันนี้แพวังนกแก้วนะฮะเขาจะลากเนี่ยอันเนี้ยทั้งแผ่นนี้คือแพหมดเลยนะฮะ แล้วก็ เรืออยู่นู่นนี่ฮะเขาจะลากโดยเรือลำนั้นนะครับ
ไว้กลับมาเร็วไปทำไม ที่นี่ที่ไหนคะ กันนะจ๊ะ กันนะจ๊ะ
เป็นใบพัดนะนี่ตรงนี้
เฮ้ยไปข้างๆไปข้างๆข้าง
บอกพี่เสือไม่ใส่ชูชีพกระโดดลงอะ
เรากำลังจะไปกินข้าวเย็นกันที่นี่เขาเป็นแบบบุฟเฟ่อะค่ะ
ราคานี้น่าจะรวมอยู่ในห้องพักอยู่แล้ว
ทีนี้เราเราจะไปดูว่าเขาให้อะไรบ้างบุฟเฟ่เนี่ยมันมีอะไรบ้างลองไปดูกันนะคะ Dinners
ครับหลังจากทานอาหารเย็นเสร็จเรามา จัดมาม่าต่อนะครับ
เรามาจัดมาม่าถั่วขนมไอติม
ครับเพื่อนๆถ้าเกิดมาเที่ยวที่นี่นะครับสามารถซื้อได้นะครับอันนี้เราเจอดาราสิงโตนำโลกครับ
โชคโชคโชค
ครับ ตอนนี้คือฝนตกเบาๆนะฮะ แต่น้ำที่เราเล่นไม่เย็น ไหลแรงมาก ดูความแรงดูความแรงของน้ำตกไปนี่ไหลโคตรเร็วอะ ครับสวัสดีเช้าวันที่ สองของการเดินทางครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วังนกแก้วพาร์ควิวนะครับ เมื่อคืนฝนตกนิดหน่อยแต่น้ำเมื่อคืนแรงมากน้ำนี่เสียงได้ยินถึงในห้องเลย ตอนแรกคิดว่าน้ำป่า ไหลแรงมาก ก็เดี๋ยวเราไปเอาน้ำร้อน ที่ห้องอาหารข้างบนกันครับเพราะว่าในห้องไม่มีน้ำร้อนนะครับ ห้องอาหารก็อยู่โคตรไกล แนะนำนะเพื่อนถ้าเกิดใครมานะ แต่ต้องใช้น้ำร้อนนะเอาแก๊สสนามมาด้วย เอาไอ้เตาสนามแก๊สสนามมาต้มน้ำร้อนเอาไม่ต้องเดินไปเอาน้ำร้อน
Okay.
ตอนนี้เราก็ได้น้ำร้อนมาแล้วนะฮะ ก็กว่าจะได้ก็ต้อง รอต้มไปสิบนาทีนะครับ
เรากำลังจะไปกินข้าวเช้ากันค่ะ เสร็จแล้วทีเนี้ยค่ะน้ำอะค่ะ สอบถามมาแล้ว เขาบอกว่ามันไหลมาจากอำเภอทองผาภูมิ แล้วก็มีบางส่วนมาจากพม่า และก็จากต้นไม้แถวเนี้ยด้วยอะค่ะ แต่น้ำนี่แรงจริงนะคะ เพราะว่าเมื่อวานลองแล้ว
เอาละครับ ตอนนี้เราก็เก็บของเรียบร้อยนะฮะ ตั้งแต่เที่ยวมาเพิ่งรู้เขาว่าน็อกเป็นอย่างนี้นี่เองฮะ เมื่อคืนหลับอย่างเร็วเลย วันนี้เราจะไปที่น้ำตก น้ำตกเอราวัณนะครับ ที่ได้ยินมาแต่เด็กนะฮะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลัง set up รถ set up อะไรนะฮะ เตรียมตัวเดินทางไปกันต่อครับผม
เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกันนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นจะแวะปั๊มก่อนค่ะ น้ำตกเอราวัณ